ย้อนกลับไปในอดีตในพื้นที่ของบริเวณอเมริกาใต้ บริเวณนี้มีอารยธรรมโบราณมากมาย แต่สิ่งที่ชาวเนิร์ดหลายๆคนเนี่ยยังไม่รู้นะครับ ก็คือบริเวณนี้มันมีอีกหนึ่งอารยธรรมที่น่าสนใจ อารยธรรมนี้มีชื่อว่า muisca ชาว muisca เป็นชนพื้นเมืองในแถบที่ราบสูงโบโกตา อยู่ทางตอนกลางของโคลัมเบียในปัจจุบัน อารยธรรมของ muisca เนี่ยเรียกได้ว่ารุ่งเรืองมากๆ ก่อนที่ชาวสเปนจะเข้ามาในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบหก จุดเด่นของพวกเขานะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย คืองานด้านหัตถกรรม สิ่งที่มีชื่อเสียงมากที่สุดก็คือการหล่อทอง และก็เครื่องประดับมรกตการถวายทอง ลงทะเลสาบกัวตาบิตา มันคือการที่เขาจะเอาไว้สำหรับในการเลือกหัวหน้าเผ่าคนใหม่ หัวหน้าเผ่าจะถูกทาตัวนะครับด้วยผงทอง หัวหน้าเผ่าเนี่ยครับก็จะค่อยๆลงไปแช่น้ำในทะเลสาบเพื่อชำระล้าง ขณะเดียวกันครับผู้ติดตามก็จะโยนทองคำแล้วก็อัญมณีต่างๆที่พวกเขามีแล้วก็เอามาบนแพด้วยเนี่ยลงไปในน้ำเพื่อเป็นการถวายแด่เทพแห่งน้ำและดวงอาทิตย์ ในขณะเวลาเดียวกันครับมันคือช่วงที่ชาวสเปนเข้ามาที่โคลัมเบียในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบหก เขาได้ยินเรื่องราวพวกนี้ครับจากคนพื้นเมือง พวกเขาเรียกเหล่าบรรดาหัวหน้าเผ่าเหล่านี้นะครับว่า eldorado แปลตรงตัวก็คือบุรุษมนุษย์ทองคำอ่ะใช้คำประมาณนี้แล้วกันเพื่อความเข้าใจง่าย ทีนี้ครับเรื่องราวของเอลโดราโดเนี่ยก็เริ่มต้นขึ้น